ตอนนี้งานก็มาแล้วนะครับอ่า แขกก็ทยอยมาแล้วครับ มาแล้วครับ แขกก็ทยอยมาแล้วนะครับตอนนี้งานมาแล้ว ครับ ครับงานมาแล้วเดี๋ยวขอตัวไปจัดงานกันแล้วแขกก็ทยอยมาแล้วครับเดี๋ยวมาพร้อมแล้วก็เราก็จะเรียกถ่ายภาพหมู่กันนะครับ มาละ เดี๋ยวผมไปจัดก่อนนะฮะ
เดี๋ยววันนี้นี่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้คนนั้นให้พักให้พัก เดี๋ยวพักมันเป็นการให้ เดี๋ยวหัว เดี๋ยว หัวตามนี้เลยนะ เอามา
เอ๊ะสวัสดีครับ
แล้วมีกิ๊กไหมเจ็บเข้า ได้แล้ว
มาคนเดียวเหรอ
ไปทางโน้นเลยครับไปทางโน้นเลยครับไปยืนทางโน้นเลยไม่ต้องมายืนซ้อนตรงนี้ครับไวหน่อยก็ดีครับแดดออก ท่านจะร้อนเองเลยแหละครับผม มายืนขึ้นครับด้านหลังยืน ตรงนี้ด้านหลังนี้ ไอ้เยอะไอ้เยอะมานั่งเก้าอี้ด้านหน้าเร็วมา แล้วก็ยืนครับยืนครับนั่งเก้าอี้ด้านหน้า อ่าข้างหลังไปยืนเก้าอี้เดี๋ยวใครมาทีหลังจะให้ยืนเก้าอี้ ด้านหลังนั่งเก้าอี้ด้านในเต็มก่อน
อย่าให้เกินเก้าอี้นะครับอย่าให้เกิน
ก็ยืนข้างหลังก็ยืน นั่งเก้าอี้ด้านหน้าให้เต็มก่อนครับ
อย่าให้เกินเก้าอี้นะอย่าให้เกินเก้าอี้แดงครับอย่าให้เกินเก้าอี้แดงครับ
อ่าเดี๋ยวขึ้นไม้แดดออกแล้ว เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย นั่งข้างหลังข้างหลังขอลงลงขอลงลงเก้าอี้เลย เก้าอี้เลยครับ เก้าอี้เลยครับ อ่าพี่ด้านหลัง ด้านหลังที่อยู่ด้านหลังมายืนเก้าอี้ตรงกลางเลยครับ มันมันว่างอยู่มันโบมันโบ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขยับเข้านิดนึงครับขอสาวๆขอสาวๆยืนได้ยืนเลยนะฮะบางทีคนผู้สูงอายุเขายืนไม่ได้เรายืนได้ยืนเลยนะครับขยับเข้ามานิดนึงครับ ไม่ต้องยืนซ้อนออกไปนะฮะผมตัดที่เก้าอี้ตัวสุดท้ายนะฮะหลังจากนั้นจะมองไม่เห็นแล้วฮะขยับเข้ามาเลยครับขยับเข้ามา ขยับเข้ามานิดนึงครับ ลบกันครับ มันมันมันไม่สวยครับ ฝั่งเฮ้ยฝั่งโน้นเขาเรียบร้อยแล้ว ทางนี้มันจะไปยืนโบโบตรงนี้ทางนี้ยืนตรงนี้เลยหัวแถวเลยครับมันจะได้ดูเรียบร้อยหน่อย อ่าขึ้นยืนเลยนั่นแหละนั่นแหละ อ่าไอเฮียช่วยยืนหน่อยครับด้านหลังพอดีเจ้าภาพเขาอยากให้ยืนให้เห็นนะ ช่วยยืนเลยด้านหลังอ่ามันจะโบครับมันจะโบตรงกลางไว้ ช่วยยืนเลยช่วยยืนเลยพี่ผู้ชายมายืนฝั่งนี้ก็ได้นะฝั่งผู้หญิงมาช่วยยืนหน่อยพอดีผู้หญิงเขามีน้อยนะเขาไม่กล้ายืนกัน ไอเฮียขอสุภาพบุรุษหน่อยคนแก่พอดีไอเฮียเขายืนไม่ไหวอ่า เฮียเฮียเลื่อนมาเลยครับเลื่อนมา เออเนี่ยมันจะได้ดูรูปประวัติศาสตร์ให้แบบเจ้าภาพนะครับเขาแขวนไว้สิบยี่สิบปีนะฮะรูปใบนี้นะครับนี่มานี่เลยมายืนตรงนี้เลยยืนตรงนี้ด้านหลังนี่เลยจะได้เต็มเหมือนทางโน้น อ่าขึ้นนี่เลยไม่ต้องแย่งชายหญิงนะครับมาทีหลังขึ้นเลยครับให้ให้รูปมันออกมาดูดี balance ครับจะได้ดูสวยครับ อ่ามันจะได้ดู balance balance กันหน่อยเพราะว่าถ้าเราแบ่งชายหญิงปุ๊บเนี่ยบางทีผู้หญิงมีน้อยไม่กล้ามายืนละ แถวหลังไม่เป็นไรครับไปยืนไปเลย โอเคครับยืนชิดเข้ามาเลยอ่าแมสนะครับใครสะดวกถอดถอดได้ถอดนะครับเจ้าภาพอยากเห็นหน้าทุกท่านแล้วไม่มีโควิดแล้วเราเราถ่ายไอ้พื้นที่โล่งนะครับโอเค
โอเคก่อน
ครับครับ
ใช้เวลาหนึ่งนาทีเลยเหรอ
เนี่ยถอยถอย ให้นั่ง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 บนเสื่อเลยเออให้มันเป็นแถวเดียวแนวแนวเดียวกันเลยครับ รองเท้าซ่อนไว้ด้านหลังเลยนะ
ไม่สวย
อ่า อ่านี่ได้ค่ะนั่งนั่ง เอาขาไปด้านเดียวกันเลย เออไปทางนู้นไปซ้ายหมดเลยขา
เปลี่ยนเปลี่ยนกลับเลยฮะ
ซ้ายหมดเลยทางขวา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  ขอโทษทีครับขอโทษที พี่ยืนวางช่องไหลไว้นะ จะได้ไม่บังหน้ากัน อ่าเข้ามาที่ด้านหลังเออเออนั่นแหละจะได้ไม่บังหน้ากัน ผมกางกางร่มให้กล้องนะไม่ได้กางให้ผมนะครับ
ไม่เชื่อ
อ่าโอเค พร้อมกันครับ
อ่าเสร็จแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวกางร่มก่อนแป๊บนึงเพราะแสงมันจะสะท้อนเข้าแสงเลนส์นะฮะ โอเค อ่าพร้อมลูกหลานมองกล้องนะ อ่าเดี๋ยวสีฟ้า ไปต่ออย่างนี้ถูกต้องสีแดงแต้มแดงได้นะวะสีฟ้าอยู่อ่าโอเคนะเนี่ยโอเคโอเคแจ้งผมต้องถามเจ๊ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อมีอะไรโอเคครับผม อ่าอ่าโอเคพร้อมป่ะ อ่าพร้อมทุกท่านขอนิ่งๆรอบแรกไปก่อนครับนับหนึ่งนับสอง นับสามตายแล้วครับขอนิ่งๆครับ อ่ามาแล้วครับผม มาแล้วครับทางนี้นะครับ ขอนิ่งๆครับขอนิ่งๆครับ นิ่งๆครับอ่านิ่งๆครับ กล้องมาถึงปุ๊บแล้วก็นิดนึงครับยืดตัวขึ้นนิดนึงใครที่จะได้ไม่โดนบังอ่าสามรอบผมถ่ายให้สามรอบเลย
สามรอบนะครับ
อ่าเดี๋ยวถ่ายเผื่อให้เผื่อให้ผมเลือกหน่อยว่าใครหลับตาใครลุกลิกใครไหวนะฮะ อ่า รอบแรกผ่านไปครับแสงสวยด้วยตอนนี้ แสงสวยด้วยครับมันตาเราจะได้ไม่หยีครับ อ่าโอเคนะครับรอบที่สองครับต่อเนื่องเลยตาเราจะไม่หยีครับ อ่าพร้อมครับพร้อมนะ เออ ตาอย่าหยีตาอย่าหยีครับพร้อมครับผม
ตาเล็กทำไงอ่ะ
ตาเล็กก็ลืมนิดนึงฮะ ลืมนิดนึงอ่าโอเค ผมจะเร่งนิดนึงฮะเดี๋ยวกลัวแดดออกแดดออกแล้วภาพมันจะไม่สวยไม่ละมุนนะฮะอ่าพร้อมครับขอนิ่งๆครับหนึ่งสอง สามขอนิ่งครับมองกล้องไว้ครับ อ่าโอเคครับภาพประวัติศาสตร์นะฮะจะจะอยู่บ้านแขวนอยู่บ้านเจ้าภาพเป็นสิบยี่สิบปีเลยนะฮะ ถ้าดูแลรักษาดีๆนะครับทำความสะอาดอยู่ได้นานนะครับสามสิบสี่สิบปีนะครับผม ทางนี้ครับ ทางนี้ครับทางนี้ครับผม ทางนี้นะลูกหลานสำคัญทุกรอบนะครับสำคัญทุกรอบผมเลือกเอารอบที่ดีที่สุดทำรูปให้นะครับ มีคนหลับตาน้อยที่สุดนะครับ เผื่อไว้ครับเผื่อไว้จะได้เลือกครับ พอถ่ายไปสามรอบแล้วมันยังเหมือนเดิมก็ ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกันนะ อ่ารอบสุดท้ายครับรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายครับผม สุดท้ายก็แดดสวยมากวันนี้ครับไม่ไม่ร้อนไม่ร้อนตาจะ อ่าโอเคครับรอบสุดท้ายครับผม
ตะคริวกินยังครับ
ครับครับ เกือบแล้วครับนิดนึงจะกินละ
นั่งเงียบๆไว้นะครับ
อ่าโอเคพร้อม ขอนิ่งๆครับผมขอนิ่งๆรอบสุดท้ายครับ พร้อมครับนับหนึ่งนับสองนับสามถ่ายแล้วครับ อ่า ทางนี้ครับผม สวยมากครับสวยมากลูกหลานมองตรงไว้นะสำคัญทุกรอบครับอ่าสำคัญทุกรอบนะครับ เต็มตาครับเต็มตัว
เดินเดินผ่านได้ผ่านได้
แต่ก็ไม่เหนื่อยถ้าปวดหลังตายนะ
โอ้โหนั่นเลย